กลับสวัสดีทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เพชรนะคะเพชรศิราชาแนลนะคะทางช่องของเราก็จะอัปเดตผลหวยฮานอยทั้ง3นอยนะคะฮานอยพิเศษฮานอยธรรมดาแล้วก็ฮานอย VIP ทุกวันนะคะและก็อัปเดตผลหวยเราทุกงวดด้วยนะคะยังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ